สวัสดีครับนักเรียน Welcome to English Class with Teacher Tokto นะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับของเทอมนี้นะครับนักเรียน เรากลับมาเจอกันในรายวิชายุทธศาสตร์การอ่านเขียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับไปเรียนในหนังสือที่หนังสือเล่มสีเขียวนะครับ Weaving It Together หน้าที่เท่าไหร่ครับ หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ นักเรียนเปิดไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เราจะในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของอะไรนะครับ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ จะเป็นในเรื่องของอันนี้ writing one เป็น writing skill นะครับ อันนี้จะเป็นในการ review นะครับ review review ในที่นี้คือความหมายว่าอะไรครับ อ่า review ตรงนี้เนี่ยมีความหมายว่าทบทวนนะครับ รีวิวแปลว่าทบทวน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้มันจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับการทบทวน part of speech นะครับ การทบทวน part of speech นะครับ เดี๋ยวครูจะพาไปทบทวนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งพร้อมกันนะครับนักเรียน อ่ะ มา อันนี้นะครับจะไม่ได้มีเป็นชีทแจกไว้ให้นะครับ อันนี้จะเอ่อเป็นที่จะได้เรียนนะครับ เฉพาะเอ่อเพื่อนที่เป็นห้องสี่ทับสามเนาะเอ่อเป็นห้องที่ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ แต่นี่เดี๋ยวครูจะพาไปไวๆทบทวนไปไวๆนะครับ ถ้าส่วนใครคนไหนนะครับที่เอ่ออยากจะจดเพิ่มเติมหรืออะไรแบบนี้นักเรียนก็แคปหน้าจอหรือว่า stop วิดีโอไว้แล้วก็จดคำศัพท์จดอะไรเพิ่มเติมไว้ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครที่เอ่ออาจจะอยากสนใจก็สนใจของชีตอันนี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทักมาขอครูเป็นเป็นรายส่วนตัวเป็นรายบุคคลได้นะครับนะอันนี้จะเป็นในเรื่อง part of speech แต่ว่าครูเนี่ยจะพาไปไวๆนะครับ อันนี้นักเรียนก็อาจจะจดเป็นในของนักเรียนเองก็ได้เนาะ ครูจะพาไปไวๆนะครับ อันนี้ครูนำสิ่งที่สอนเพื่อนสี่ทับสามมาสอนนักเรียนเพราะว่ามันจะลงลึกไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเป็นในเรื่องของ part of speech นะครับ part of speech คืออะไรลูก part of speech คือเป็นส่วนของคำนะครับเนาะคำว่า speech เนี่ยแปลว่า speak หรือเป็น noun แปลว่าคำพูดหรือการพูด เช่นคำว่า impromptu speech ที่แปลว่าสุนทรพจน์นะครับ part of speech เนี่ยหน้าที่ของคำนะลูก หน้าที่ของคำ part of speech นะครับ มันจะแบ่งได้ออกเป็นแปดประเภท ก็คือเป็นแบบประเภทที่หนึ่งนะครับ ประเภทที่หนึ่งเนี่ย part of speech เนี่ยก็คือจะเป็น เป็นอะไรครับ เป็น noun หรือ part of speech แบ่งได้เป็นแปดประเภท เป็น noun หรือเป็นคำนาม noun หรือคำนามเนี่ยเราจะเรียกได้ว่าเป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือเป็นสถานที่ ก็คือเป็น people animal things พวกนี้นะครับ อ่า เช่นคำว่า crown crown ตัวนี้แปลว่ามงกุฎ อ่า อันนี้เป็น Amanda นะครับ นางงาม Amanda นะครับเนาะ Cat อ่าเป็นสัตว์เป็นแมวก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวกสิ่งของนะครับ เป็น iPhone เป็นสีต่างๆ iPhone สิบสาม Salmon อ่าเป็นสีแซลมอนก็ได้ หรือจะเป็นสถานที่เช่น Eiffel Tower ก็ได้แบบนี้นะครับ แบบที่สองเลย แบบที่สองเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นคำอะไรครับ คำสรรพนามเนาะ pronoun pronoun คือคำสรรพนามนั่นเองคำสรรพนามคือเราจะใช้แทนคำนาม หรือใช้เรียกเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของนะครับ เช่น I you we they he she it พวกนี้เป็นคำสรรพนามนะครับ เหมือนเช่นเวลาที่สองคนนี้พูดกันเนาะ เป็นเต๋ก็เป็นโอเอ๋วอย่างเงี้ยพูดกัน เช่นเราบอกว่า Hey เต๋ have you ever seen I Told Sunset Above You อ่าเนี่ย Hey เต๋เคยดูเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอหรือเปล่าเนาะ แปลรักฉันด้วยใจเธอก็จะเป็นใช้คำว่า I told sunset above you เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นภาคสองก็เป็น I promise you to the moon นะ อ่ะ บอกว่า no ไม่เคยดูเลย โอเอ๋ว I haven't seen it yet someone said it was in interesting เนาะ ตรงตัวที่เป็นสีดำเนี่ย you I it someone it พวกเนี้ยถือว่าเป็น pronoun ในการที่กล่าวถึงพูดถึงนะครับ เขาก็เลยบอกว่า would you like to go อ่า อันนี้บังอยู่ จริงๆ แล้วก็เต๋ไม่ได้พูดกับโอเอ๋วนะจ๊ะ จริงๆ แล้วเต๋ก็พูดกับตกโตนั่นเองเนาะ ตกโตเต๋อะไรอย่างนี้เนาะ อ่า อันนี้คือเป็นหน้าครูไปแทนนะลูก อ่าต้องเอาใหญ่ๆหน่อยเนาะ อ่ะ จริงแล้วก็บอกว่า would you like to go and see it with me พวกนี้แหละถือว่าจะเป็น pronoun ต่างๆ นะครับ แล้วก็ yes that'd be nice I haven't gone out with you for a long time อ่าโอเค อ่าที่อ่าเขาก็เลยบอกว่า อ่า โอเค ฉันไม่ได้ดูหนังกับคุณเป็นเวลานานแล้วนะ อ่า บิวกินก็บอกไม่ดูหนังกับ ไม่ดูหนังกับ Kru Tokto เป็นเวลานานแล้วนะ อ่า ก็ประมาณนี้ อันนี้คือเป็น pronoun นะจ๊ะ next ต่อมาอันนี้คือเป็นกริยา นะคะ กริยาในที่นี้เนี่ยก็คือเป็น verb verb ในที่นี้ก็คือเป็นคำกริยานั่นเอง คือคำที่แสดงอาการหรือการกระทำนั่นเอง กริยาในที่นี้คือการที่แสดงกริยาหรืออาการกระทำ เช่น ส้มหยุดแต่แม่ไม่หยุด อ่า แม่สตางค์บัวทองนะครับ อ่า ส้มหยุดแต่แม่ไม่หยุด คำว่าหยุดสามารถใช้คำว่า stop break pause motionless ได้ หรือ อ่า เป็น อ่า เนาะ เป็นอย่างนี้ก็ได้ declare announce pronounce ตัวนี้แปลว่าแถลงการณ์อ่า แถลงการณ์จากเมืองทิพย์นะน้องนะ อ่า ก็ได้นะครับ เป็น verb เหมือนกัน หรือจะเป็นเบลล่า เออ เบลล่าเพิ่งติดโควิดจ้า ก็เป็นใช้กริยาอาจจะเป็น smile เป็นคำว่ายิ้มก็ได้ หรือ roll eyes roll eye แปลว่ากรอกตาหรือมองบนนะครับ หรืออาจจะคำว่า meh meh ตัวนี้แปลว่าเบะปากก็ได้ หรือคำว่าหมั่นไส้เราอาจจะใช้คำว่า dislike หรือคำว่าอิจฉาใช้คำว่า jealous ก็ได้นะครับ หรือ make a statement มีการแถลงข่าวว่าเบลล่าเนี่ยติดโควิดนะ ก็มีการแถลงข่าวออกมาเบลล่ากับพี่เวียว่าเป็นยังเบลล่ากับพี่เวียว่าเป็นยังไง แล้วก็เบลล่าเนี่ยออกมาแถลงข่าวว่าตอนนี้ติดโควิดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น verb ต่อมาเป็น adjective ที่เป็นคำคุณศัพท์ นะครับ adjective ที่เป็นคำคุณศัพท์ตรงนี้เนี่ยก็คืออะไรครับเออ adjective คือคำคุณศัพท์คือคำที่ขยายคำนามบอกลักษณะนาม เช่น สูงต่ำดำขาวเตี้ยล่ำใหญ่ แล้วก็ยาวนะครับ สูงต่ำดำขาวเตี้ยล่ำใหญ่ ยาวเนาะ เช่นแม่ชมพู่นะครับก็เป็น thunderbolt อ่ากับ lightning ตัวนี้แปลว่าสายฟ้าน้องสายฟ้ากับน้องพายุนะครับ thunderbolt กับ lightning นะครับแม่ชมเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับ มีลักษณะที่ graceful สง่างามหรือ elegant ภูมิฐาน แล้วก็พายุก็ใช้คำว่า storm หรืออาจจะเป็นใหม่ดาวิกาที่ beautiful ก็ได้สวยงาม exquisite งดงามจากภายใน stunning เจอใหม่ดาวิกา อุ้ยฉันตะลึงมากเลย เอวแค่ สิบแปด เซนคนหรือเปล่าเนี่ยหรืออะไร หรือเจอก๊อตจิรายุก็ handsome ก็ได้หล่อหรือเซ็กซี่แล้วก็เขาก็มีทำไมลูกก๊อตจิรายุเนี่ยก็มี muscle เนาะมีกล้ามเนื้อมีซิกแพคอ่ามีกล้ามเนื้อแล้วก็มีซิกแพค eight pack ต่างๆเนาะอันนี้ก็เป็นถึงความอันนี้ออกมานะครับเนาะก็คือเป็น adjective ที่เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ต่อมาถ้าเป็น adverb อ่าลีจุงกินะครับ adverb ในที่นี้เนี่ยก็จะลงท้ายด้วย ly adverb คือเป็นคำวิเศษนะครับ ส่วนมากลงท้ายด้วย ly เพื่อไปขยาย verb ขยาย adjective ขยาย adverb แต่ adverb จะขยาย noun ไม่ได้ เช่น I think surely Kru Tokto is the most handsome teacher in I M school เนาะอ่าครูจะ handsome หรือครู beautiful ตรงนี้ adverb ไปขยาย verb surely ไปขยายคำว่า think นะครับ ก็เป็น handsome teacher handsome ไปขยายคำว่า teacher I absolutely agree ฉันเห็นด้วยอย่างเต็มที่เลย absolutely เป็น adverb ก็ไปขยาย verb ที่แปลว่า agree นะครับ ต่อไปครับ speech อีกคำหนึ่งจะเป็นอยู่ในส่วนเรื่องของคำสันธานนะครับคำสันธานนี่คือเราใช้เชื่อมประโยค เช่นหลักๆเลยที่เราควรจะรู้ก็เป็น for and nor but or yet so พวกนี้เนี่ยเป็นการ join word เข้าด้วยกันเป็น phrases หรือ join phrases join clauses เข้าไปต่างๆนานานะครับ เช่นสร้อยฟ้าสร้อยฝน are famous actress in Korea สร้อยฟ้าสร้อยฝนเนี่ยเป็นดาราที่ได้รับความนิยมมากเลยณขณะนี้เนาะหรือ although I try hard I cannot help falling in love with you ก็ได้นโม eat durian because he was hungry นโมเนี่ยกินทุเรียนเพราะว่าเขาเนี่ยหิวนะครับ We could go to cinema เราควรไปโรงหนังหรือเราควรจะไป theme park คือไปสวนสนุกนะครับ Smart never work hard but he got richer Smart เนี่ยไม่ได้ทำงานหนักแต่เขาก็รวยเนาะก็เป็นอารมณ์ประมาณแบบนี้ เราจำว่าเวลาเราจะต้องดูพิจารณาเนี่ย เราจะต้องดูจากตัวอย่างในประโยคด้วยพิจารณาว่าเป็นอะไรบางคำเนี่ย อาจจะเป็นได้ทั้ง adjective และ adverb เช่น this car go fast ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น adverb ไปขยาย verb หรือ it is a fast car ตัวนี้เป็น adjective ไปขยาย car ที่เป็น noun นะครับ หรือเป็น preposition คำบุพบทที่บอกตำแหน่งต่างๆ วางหน้าคำต่างๆ เช่น in on at on เป็นบน in front of ข้างหน้า behind ข้างหลัง under ใต้ pass ผ่าน to the box ก็เดินไปที่กล่อง away from the box เดินออก into ข้างใน out of คือออก in the inside หรือจะเป็น interjections ประเภทที่ แปด นะครับ เป็นคำอุทานคำที่เราใช้แสดงอารมณ์ เช่นคำว่า oops oops เนี่ยเราจะใช้อารมณ์แบบอุ๊ยโกะหรือซุ่มซ่าม เช่น โอโอทำของตก oops ก็เลยตะโกนมาอุ๊ย oops หรือเนยไปเจอผู้ชายคนนั้นไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งแล้วชอบก็เลยบอกว้าวนะครับหรือชดาแอนแอนก็ได้เนาะอ่าสุพิชชาก็อาจจะไปเจอใครก็แบบชดาอะไรเงี้ยชดาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะแบบใช้กับลักษณะอาการที่แบบโชว์อะไรต่างๆ โชว์อะไรบางอย่าง something ต่างๆนะครับ help ที่แปลว่าช่วยด้วย ouch ก็แปลว่าเจ็บนะครับเนาะอันนี้ก็ที่เหลืออันนี้มันจะเป็นแบบฝึกหัดเนาะที่ว่าเพื่อนสี่ทับสามได้ทำไปแต่อันนี้เราไม่ต้องทำก็ได้เนาะเราดูแค่ประมาณนี้เป็นการทบทวนนะครับอ่ะที่เรากลับมาหน้าเดิมของเราที่เราจะมาเรียนกันวันนี้อ่ะกลับมาหน้านี้รีวิว part of speech อันนี้จะไม่รีวิวเยอะแยะแล้วนะเพราะว่าสอนไปแล้วเนาะเมื่อกี้ noun เป็นคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของนะคะเช่น man Mexico school verb เป็นคำที่ใช้บรรยายถึง action การกระทำทุกๆประโยคเนี่ยจะต้องมีอะไรครับทุกประโยคเนี่ยจะต้องมี verb ซึ่ง verb ก็จะเปลี่ยนได้เป็นประมาณนี้เช่น teach taught look look เติม ed verb เนี่ยจะมีเป็น verb ที่ irregular กับ regular คือเป็นเปลี่ยนรูปกับไม่เปลี่ยนรูปเติม ed แล้วก็เป็นเติมผันตาม subject and verb agreement เป็น I she he she อย่างเงี้ยถ้าเป็นประธานเป็น R R เป็น he she it verb ก็ต้องเติม s หรือหรือ es แบบนี้เป็นลักษณะการเปลี่ยน verb นะคะ adjective จะใช้บรรยาย noun หรือบรรยาย pronoun เช่น hot day วันที่มันร้อนก็ใช้ hot wet street ถนนเปียกก็ใช้เป็น wet dark sky ท้องฟ้ามืดก็ได้ หรือเป็น adverb ก็ใช้ใช้ขยาย verb adjective หรือ adverb เช่น the snow fell gently อ่า the weather is extremely hot today อันนี้เขาจะพาเรามารู้แค่ noun verb adjective adverb แต่เมื่อกี้ครูเสริมไปให้ทั้งหมดให้ครบ แปด คำนะครับอ่ะ next ข้างล่างเรามาดูเลยว่าเขาจะให้พิจารณาว่า choose the correct answer circle the correct answer คำไหนเนี่ยที่มันเป็น noun which ก็คือคำไหนเนาะเรามาดูเลยว่า which คำไหนเนี่ยอ่าคำไหนเป็น noun คำไหนเป็น verb คำไหนเป็น adjective ต่างๆเนาะคำไหนเป็น noun คำไหนเป็น noun เป็น noun เป็น verb เป็น verb เป็น adjective adjective ถ้าอันนี้นะครับออกสอบมาปุ๊บนักเรียนต้องรู้และต้องดูให้ได้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเราก็จะสามารถตอบและระบุได้ว่าคำไหนที่มันอยู่ในคำนั้นเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของลักษณะที่มันเป็นอะไรนะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนักเรียนต้องดูก่อนเอา warm warm คำตัวนี้เป็นอะไรครับ warm ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นโอ้ยแป๊บหนึ่งนะคะอ่า warm ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น adjective ถูกไหมครับ snow snow ตัวนี้เติม ed ตรงนี้เป็น verb warm อบอุ่นถูกไหม snow เป็น verb ed เพราะฉะนั้น sky sky ตัวนี้เป็น noun เป็นท้องฟ้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยว่าเป็น sky นะครับ number two cover cover ตัวนี้เติม ed ตรงนี้ก็ทำหน้าที่อาจจะเป็น verb flower flower เป็นดอกไม้ก็เป็นสิ่งของก็เป็น noun แม่ bright bright เป็น adjective สีสันแบบว่า ฉูดฉาดนะครับ bright เป็น adjective สีสันแบบฉูดฉาด เพราะฉะนั้นในข้อนี้ตอบ flower อ่าข้อที่ สาม อะไรเป็น noun gentle gentle ตัวนี้เนี่ยเป็น adjective แปลว่า อ่อนโยน gentle เป็นอ่อนโยนนะครับ wet wet ตัวนี้เป็น adjective แปลว่า เปียกนะครับ แล้วก็ snowstorm snowstorm พายุหิมะตัวนี้เป็น noun ถูกไหมครับ ทีนี้เขาถามว่าข้อไหนเป็น noun ก็ต้องตอบข้อนี้เลยครับอ่าข้อ C number four which is a verb อันไหนเป็น verb burn ตัวนี้เป็น verb แปลว่า burn ตัวนี้แปลว่า เผา ไหม้ hot เป็น adjective ที่แปลว่า ร้อน ถูกไหมครับ noisily เติม ly ly เป็น adverb เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ burn อ่ามาดูกันเลย Next which is a verb อะไรเป็น verb ในข้อที่ ห้า ครับ dark dark ที่แปลว่ามืด มืดตัวนี้เนี่ยต้องเป็น adjective softly เป็น adverb ก็คืออ่อนนุ่มอ่อนโยน ถูกไหม blew blew ตัวนี้มาจากคำว่า blow blow blew blow ตัวนี้แปลว่าเป่า ฉันจะเป่าแกให้บ้านปลิวเลยนะอ่าหมูสามตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้มาจะเป็น verb นะคะ เป็น blew number six which is a verb fast fast ตัวนี้เนี่ยเป็น adjective whistle แปลว่าเร็วถูกไหม whistle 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 ตัวนี้เนี่ยเป็น verb นะคะแปลว่าอ่าแปลว่ากระซิบกระซาบกระซวย rainy เป็น adjective อาจารย์ rainy อ่าไม่ใช่อาจารย์ rainy rainy แปลว่าฝนนะครับเพราะฉะนั้นถามข้อไหนเป็น verb ก็เป็น whistle number seven which is an adjective cold แปลว่าเย็นตัวนี้เป็น adjective storm พายุอ่าถูกไหมเป็น noun shone shone ตัวนี้มาจากคำว่าอะไรลูก พี่โชนกับน้องน้ำเคยดูไหมสิ่งเล็กที่เรียกว่ารัก ไม่ใช่ shone ตัวนี้เป็น verb มาจากคำว่า shine ทำไมลูก shone shone ตัวนี้แปลว่าส่องแสง หรือมันจะเป็น shine แล้วก็เป็น Shy ที่เป็น ed แบบนี้ก็ได้เนาะสามารถเขียนได้ สอง อย่างนะครับ ข้อนี้อะไรเป็น adjective ก็ต้องตอบ A นะครับ ที่เป็น cold ที่เป็น adjective ข้อที่ แปด which is an adjective? Blizzard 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 ตัวนี้แปลว่าพายุ หิมะ sunny แดดร้อนแรงเป็น adjective แล้วก็ frost ตัวนี้ก็เป็นเย็น ก็เป็น verb เพราะฉะนั้นข้อไหนเป็น adjective ครับ ก็ต้องตอบว่าเป็น sunny อ่ายากไหมลูก ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้ไม่ยากเลยนะครับอ่ะ next which is an adjective ข้อไหนเป็น adjective ครับ อันนี้ poor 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 ตัวนี้เป็น poor นะลูกไม่ใช่ผัว pour ตัวนี้แปลว่าเท หรือใครจะทำว่าผัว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 โดนผัวเทนะครับ ก็เป็น pour ที่แปลว่าเท strongly เติม ly เติม ly เป็น adverb นะครับ แข็งแกร่ง skinny skinny แปลว่าผอม ผอมติดกระดูกเลยแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าข้อไหนเป็น adjective ก็ต้องเป็น skinny which is an adverb ข้อที่ สิบ cloudy cloudy เป็น adjective แปลว่ามีเมฆมาก noisily noisily เป็น ly เป็น adverb นะครับ dry dry เป็น adjective ที่แปลว่าแห้งนะครับ ข้อนี้ข้อไหนเป็น adverb noisily ข้อที่ สิบเอ็ด ข้อไหนเป็น adverb adverb อย่างง่ายเลยก็ต้องเติม ly ก็ตอบเลย violently violently ตัวนี้เป็น adverb แปลว่ารุนแรง เหตุการณ์รุนแรง violent whisper whisper ตัวนี้แปลว่า กระซิบนะครับ กระซิบ แล้วก็คำว่า roar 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 ตัวนี้เป็น verb แปลว่าคำราม เคยฟังเพลงที่มันเป็นเพลง roar ไหม roar เวลาอะไรคำรามสิงโตคำรามมาใช้คำว่า roar อ้าว whis whisper กระซิบ โทษทีครับ เมื่อกี้คุณนึกออก whistle whistle ตัวนี้ไม่ใช่กระซิบนะ whistle ตัวนี้เอ่ออารมณ์อ่ะผิวปาก whistle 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 ตัวนี้แปลว่าผิวปากนะครับเอ่อแต่คำว่า whisper whisper แปลว่ากระซิบนะครับ roar แปลว่าคำราม สิบสอง which is an adjective อะไรเป็น เอ้ย sorry which is an adverb freezing freezing ตัวนี้เป็น noun แปลว่าแข็งเยือกแข็งนี้นะ muddy muddy ตัวนี้เป็น adjective แปลว่าโคลน แล้วก็ brightly brightly ตัวนี้ยังรู้ได้เลยว่าเป็น ly เป็น adverb แต่ไม่ได้หมายความว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์จะแบบว่าเป็น adverb นะ brilliant อ่าข้อนี้ต้องตอบเป็นข้อ C นะครับข้อ สิบเอ็ด ตอบ A นะลูก ทีนี้ exercise two there are ten mistakes in grammar and capitalization find the mistake อ่ะอันนี้ให้อ่านนะให้ทำสามสิบ วินาทีเนาะอันนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ บรรทัดนะครับอ่ะนักเรียนลองหาสิ อ่ามาดูกัน William Henry Davies was born in Wales โอ้ยง่ายมาก ชื่อคน William ต้องเป็น W ตัวใหญ่ Henry ก็เป็น H ตัวใหญ่ David was born in Wales. Wales is a part of United Kingdom. อ๋อ ง่ายมากก็เป็นตัว K ใหญ่ตัว U ใหญ่ถูกไหม He worked at different jobs in his life. Life ตัวนี้เนี่ย เป็น life อันเดียว เขามีหลายชีวิตไหมคนเรามีชีวิตเดียวจ้า He traveled to the United States and Canada. Travel travel ตัวนี้เติม ed นะครับเนาะ เคยไปท่องเที่ยวที่ United States and Canada Canada ก็เป็นตัว C ตัวใหญ่นะครับ He returned กลับมาตัวนี้ return เติม s ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น return ที่เติม ed นะครับเนาะ เป็น past แล้วก็เป็น to the to the United Kingdom and wrote poems แล้วก็เขียนกลอนแล้วก็หนังสือ David was never richy Richie ได้ไหม Richie อ่า เป็น rich นะครับ He died die ตัวนี้ต้องเป็นที่มันผ่านมาแล้วก็ต้องเติม e e ed นะคะ ed ก็คือเติม ed นะลูกอย่าไปย่อเป็น ed e dot e dot นะไม่ใช่ ed นะครับ อันนี้ก็ครบ สิบ ตำแหน่งแล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนของ writing practice ตัวนี้จะเป็นการบ้านอันนึงนะครับ ที่นักเรียนจะต้องส่งนะจ๊ะ ส่งมา write poem อ่าอันนี้เป็นการบ้านมา เขาบอกว่า follow these instructions ให้ทำตาม instruction ข้างล่างโดยการเขียนกลอนขึ้นมาหนึ่งกลอน โดยเลือกเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ มีให้เลือกคือ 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 หนึ่ง snow two wind สาม rain สี่ sun มีให้เลือกสภาพภูมิอากาศคือเป็นหิมะ ลม ฝน ดวงอาทิตย์ ตัวอย่างของหิมะเนี่ยทำเสร็จให้คุณดูแล้ว แล้วก็เลือกเขียนเกี่ยวกับ snow แล้วก็ใช้ new word ในการทำ อันนี้ทำอย่างไร ตัวอย่างเขาเขียนมาให้ดูแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูว่าอ่ะอันที่หนึ่ง Write a weather snow for the first line. First line ให้เขียนคำว่า snow หรืออาจจะเขียนคำว่า อันนี้ครูยกตัวอย่างว่าเป็น rain เห็นไหมบรรทัดแรกอาจจะเขียนเป็น snow หรือเขียนเป็น rain ก็ได้ บรรทัดที่สองอ่ะข้อที่สองเขาบอกให้เขียน two adjective ให้นึกถึง adjective ที่เกี่ยวข้องกับ ให้นึกถึง adjective ที่เกี่ยวข้องกับภูมิอากาศนั้น แล้วเขียนบรรยายเป็นสองคำ เช่นคำว่าถ้าเป็น snow ก็ต้องเป็น heavy กับ pretty ถ้าเป็น rain ก็อาจจะเป็น misty cloudy พยายามนึกอะไรให้มันแบบวีวีตี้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 ดีดีไว้มันก็จะได้ดูแบบเข้ากันดูให้มันเป็นกลอนนะครับ สาม เขียน verb ที่มันเป็น ing สองอันที่เป็นการกระทำของภูมิอากาศของคุณในบรรทัดที่ สาม first line คือบรรทัดที่ หนึ่ง second line บรรทัดที่ สอง third line บรรทัดที่ สาม เช่นอันนี้เขาใช้คำว่า snowing กับ falling ถ้าเราเป็น rain เราก็ต้องเป็น pouring นะครับเราก็เป็น drizzling คำว่า misty เมื่อกี้ครูลืมให้ดู misty ตัวนี้แปลว่า Misty ตัวนี้เป็นว่าหมอกเนาะถ้าฝนเนี่ยบางทีฝนตกออกมาอาจจะเป็นหมอก หรืออาจจะเป็นเมฆก็ได้เนาะฝนตกออกมาแล้วก็มีไอน้ำมีเป็นหมอกมีเป็นเมฆและคำว่า pouring เนี่ย pouring เนี่ยคือคำว่าเทนะครับอ่า pouring pouring ผัวผัวผัวเทก็เป็น pouring pouring คือการเทหรือตกมาอย่างหนักนะครับแล้วก็ drizzling drizzling ก็คือตกมาเป็นแบบปรอยๆนะจ๊ะตกมาปรอยๆคือ drizzling เราสามารถใช้เป็น pouring กับ drizzling ตรงนี้ได้นะครับอ่ะทีนี้ในข้อที่ สี่ เขาก็ให้อีกว่าเขียน adverb ที่เป็น pro เป็น prep phrase นะ prepositional phrase ที่บรรยายออกมา เราก็ต้องเขียน adverb มาก่อนเนาะให้เขียนเขียน adverb มาก่อนก็คือเป็น softly และ prep phrase ก็ต้องขึ้นต้นด้วย prep phrase ก็เป็น to the ground เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็น rain rain ก็อาจจะเขียนได้เป็น suddenly แล้วก็เป็น to the village ไปที่หมูหมู่บ้านนะครับ หรือเขียนเป็นสุดท้ายก็เขียนเป็น right now from the first line again ตรงนี้เขาเขียนเป็น snow อันนี้เราต้องเขียนเป็น rain หรืออาจจะเขียนเป็น sea ก็ได้ ทีนี้เราก็เอาทั้งหมดนะครับการบ้านเนี่ยนักเรียนต้องถ่ายมา สอง หน้านะครับ ตั้งแต่ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่ แล้วก็ตรง rewrite นะครับ ให้เลือกเอาห้ามลอกตาม ห้ามลอกตามตัวอย่างนะครับ ห้ามลอกตามตัวอย่างที่ครูมี แต่สามารถใช้สภาพภูมิอากาศเดียวกันได้ แต่คำที่ใช้เขียนบรรยายต้องเป็นคำอื่น หรืออาจจะเลือกเป็นภูมิอากาศที่เป็น wind หรือเป็น the sun เป็นดวงอาทิตย์ก็ได้ แต่ถ้าเลือกเป็น snow หรือ rain เหมือนกับครู ต้องใช้คำบรรยายที่เป็นคำอื่น อันนี้เราก็เอามาเขียนใหม่เป็นแบบนี้นะครับ เอามาเขียนใหม่เป็นบรรทัดรวมๆยาวๆ ก็จะได้เป็นแบบนี้ มาเขียนใหม่ตามคำสั่งที่เขาให้เขียนเลยนะครับมันอันนี้ก็จะได้เป็นบรรทัดที่ หนึ่ง บรรทัดที่ สอง บรรทัดที่ สาม บรรทัดที่ สี่ แล้วก็เป็นบรรทัดที่ ห้า เวลาเราเขียนกลอนเนี่ยส่วนมากเขาก็บรรทัดขึ้นต้นอันแรกก็จะเป็นตัวใหญ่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 หมด ตัวใหญ่หมด มันก็แค่เอาจากในหนึ่งถึงห้ามาเรียงกันแบบนี้จบ เวลาเราอ่านเราก็จะอ่านเป็นสำนวนมันก็สำนวนนะครับ มันก็จะได้แบบเป็นกลอนอังกฤษว่า อารมณ์ประมาณแบบว่า Snow snow heavy pretty snowing falling softly to the ground snow rain misty cloudy pouring drizzling suddenly to the sea rain อ่าเห็นไหมเลิศไหมใครบอกว่าเขียนกลอนภาษาอังกฤษยากเขียนไม่ได้ภาษาไทยเขียนไม่ได้เลยเนี่ยแหละเนี่ยกลอนแบบง่ายๆที่ครูจะพาให้นักเรียนเขียนคือใช้คำว่า snow กับ rain ง่ายไหมง่ายมากนักเรียนทุกคนสามารถเขียนได้โดยใช้ภูมิอากาศอื่นก็ได้เนาะอย่างที่บอกว่าอาจจะใช้เป็น sun หรืออาจจะใช้เป็น wind ก็ได้ แต่ว่าห้ามลอกของครูนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในของการบ้านนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะเจอกันเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็เป็นการบ้านสุดท้ายแล้วนะครับนักเรียนเนาะมันก็อ่ะโอเค it's time to say goodbye จบกันใหม่เจอกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อชาติต้องการนะครับ เราจบคอร์สปิดม สี่ ที่เราเจอกันมายาวนานตั้งแต่ม สี่ เทอมหนึ่งถึงม สี่ เทอมสองนะครับ ในรายวิชายุทธศาสตร์การอ่านเขียน ครูก็ขอให้นักเรียนโชคดีมีเกรดสี่โชคดีมีชัยทุกคนนะครับ Good luck for all อ่าโอเค it's time to say goodbye แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับนักเรียน